ค่ะเหรียญรัชกาลที่5จะเป็นตราแผ่นดินอันนี้ยังที่4อยู่ที่4ที่5ที่5ตราแผ่นดินเนี่ยค่ะเหรียญรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแรกที่มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวง ของพระเจ้าอยู่หัว เริ่มรุ่นแรกก็สมัยรัชกาลที่5ค่ะมีพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะคะรัชกาลที่4ยังไม่มีมารุ่นนี้ค่ะตราแผ่นดิน จะเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าพระบรมรูปตราแผ่นดินด้านหลังเป็นตราแผ่นดินด้านหน้าพระบรมรูปนะคะเนี่ยเริ่มต้นที่รัชกาลที่5เป็นต้นมานะคะจากนั้นมาก็จะมีรูปพระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่เหรียญทุก เหรียญนะคะก่อนหน้านี้จะไม่มีค่ะก่อนหน้านี้ ก็มีหลายรุ่นหลายยุคหลายสมัยแต่ไม่มีรูปพระเจ้าอยู่หัว เริ่มมีรัชกาลที่5นะคะอันนี้ค่ะโหเหรียญนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนอยากให้เห็น ค่ะเหรียญนี้ เหรียญสลึงค่ะหายากมากและสวยด้วยสภาพสวยก็มีสลึงมีเฟืองเฟืองอยู่ไหนเนาะเฟืองอ๋ออยู่ในนี้ มี4เหรียญเอา4ไปก่อน เอา5อันนี้รัชกาลที่5เนี่ยค่ะเฟือง เฟืองมีรอสอด้วย มีรอสอไม่มีรอสอเหมือนกันนะคะคือ มีทั้งแบบที่มีรอสอและแบบที่ไม่มีรอสอ เนี่ยค่ะจะมีชนิดราคา1เฟือง1สลึงและ1บาทค่ะ หน้านี้ก็จะมี รัชกาลที่4ไม่มีพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่5ก็ไม่มีพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่4ก็จะเป็น พระมหามงกุฎส่วนรัชกาลที่5คล้ายกันอย่างนี้ค่ะแต่เป็นพานนะคะเขาเรียกพาน แล้วก็ต่อจากนั้นก็มารุ่นนี้รุ่นที่มี พระบรมฉายาลักษณ์รุ่นแรกนะคะ จะมีชนิดราคานะคะที่เห็น1เฟือง1สลึงและ1บาทค่ะเหรียญนี้ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะเนื้อเงินแท้ราคานะคะยังไงก็เป็นเนื้อเงินอยู่แล้วได้ราคาเนื้อเงินแน่ๆค่ะ ซื้อขายกันนะคะตามน้ำหนักเงินถ้าเหรียญไม่สวยเนาะเหรียญผุเหรียญเก่าเหรียญอะไรเงี้ยเก่ามากๆชำรุดเงี้ยก็ได้เป็นราคาเนื้อเงินแน่ๆแต่ส่วนเหรียญเฟืองอ่ะน้ำหนักเงินเขาไม่ได้ละนะ เขาเบามากอะค่ะเขา ดึงเฟืองอะเนาะ กี่เฟืองเป็น1สลึงอะนั่นแหละ บัญญัติ ตามอัตราส่วนนะคะ รับซื้อเริ่มต้นนะคะ1เฟือง1ปกตินะคะเหรียญแบบนี้ค่ะรับซื้อ100 1เฟืองนะคะ1สลึงรับซื้อ200 1 บาทรับซื้อ300อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นค่ะราคาคือตั้งไว้เริ่มต้นนะคะถ้าจะตั้งราคาสูงเลยใช่ไหมคะถ้าเหรียญมาชำรุดเหรียญไม่สวยเหรียญผุและจะเป็นลดเขาก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งราคาไว้ต่ำแล้วถ้าเจอเหรียญสวยมาแล้วก็จะบวกให้ค่ะจะให้เพิ่มให้เป็นราคาเหรียญสวยนะคะ ถ้าเราตั้งไว้ราคาเหรียญนี้อาจจะได้1,000เงี้ยพอมาถึงจริงๆได้300เงี้ยเหรียญชำรุดเหรียญเก่าคนขายจะเสียความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นป้านาถจึงต้องตั้งราคาต่ำไว้นะคะไว้บวกให้ที่หลังได้